เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ มาเป็นรอบที่สองนี่ปีกายมาส่งอีกโคมหนึ่งมื้อนี้มาส่งแม่แยกลูก คุณพ่อก็กินข้าวทาบ่ทันได้อิ่มซ้ำผมจะได้สองคำปลาคอใหญ่เพิ่นว่า มาส่งแม่แยกลูกครับบ่ไกลบ่ไกลครับบ้านโคกพระ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญ เดี๋ยวพาไปชมครับ เป็นแม่แยกลูก แม่แยกลูกครับได้มามื้อวานครับนี่ เอาเข้าคอกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วละ มาหอยก็กินยาเลย นี่ เปลี่ยนข้าวให้ ฉีดยาให้ขาพยาบำรุงให้เรียบร้อย ข้าวกับเปลี่ยนให้แดงจึงครึ่ง อยู่นี่บ่อึดหญ้ากินเพราะว่าเพิ่นปลูกหญ้าไว้ แล้วก็เฟื่องก็หลาย หญ้าก็หลายเฟื่องก็หลายอยู่หมองดีแล้ว มื้อนี้มารถอีกคันหนึ่งครับ เป็นรถผสมงัวนำบ้านนี่นะครับ
เอาคำพูดมาเล่น
คำพูดน้ำเพิ่นเด้อนี่1835
1835ค่ะ
มักลาน้อยบ่หนาวบ่มักลาน้อย
เป็นไข่อยู่เลยอย่าไปหลอก
โอ้เป็นไข่อีกตี เดี๋ยวคำพูดน้ำเพิ่นก่อนครับ
เอาเด้อเอาคำคูณเด้ออ่ะ
โชคมาเรียบร้อยครับพี่น้องครับ หวังว่าปีหน้าอาจสิได้มาอีก
ติดตามอยู่ตลอดเลย
<laughs> หวังว่าปีหน้าสิได้มาอีกครับ <laughs> ถ้าเพิ่นได้ขายตัวนี้ บางที่เพิ่นก็อาจสิเลี้ยงไว้ครับ นี่ FC ครับอยู่กับบ้านนี่ละบ้านโคกพระนี่ละใกล้ๆนี่ละติดตามตลอดเพิ่นว่า
ติดตามตลอดนะคะ เป็น FC อยู่นะคะ
พี่ FC ของแท้เพิ่นไปปิดหน้าคอกเลยครับไปเบิ่งหน้าคอกกับคุณแม่มื้อเช้านี่
FC นะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ พ้อกันโอกาสหน้าครับพี่น้องครับ
มันมาคือกัน ไปท้าย
ที่อยู่ทงไฮทงหน้าครับลมว่อยๆครับมื้อนี้มื้ออื่นอาจสิหนาวเด้อพี่น้องได้ยินข่าวว่าสิหนาวมื้ออื่นทงไฮทงหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับมาเบิ่งลูกแจ็คพอต100 ล้านครับ ราคา 18,000 ครับสูง130หนาแห้งครับงัวตัวนี้ครับ อายุปีต้นๆครับแม่สาวเด้อปีต้นๆครับ18,000ครับลูกแจ็คพอต100 ล้าน ผู้ล่ำยาวๆเลยครับล่ำยาวๆเลย ปีต้นๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้ครับ สายเลือดดีครับเล็บงามครับเล็บหน้าเล็บหลังงาม นมสีเต่าแข้งขาใหญ่ ขาหน้าขาหลังใหญ่ สีหมึกตาลสุกครับสีหมึกตาลสุก ต่างข้อยนๆครับ18,000ครับแม่สาวสดๆเลย สดๆแดงๆเลย จับได้บายได้ครับจับได้บายได้ นี่เบื้องหน้าตาครับ จมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงดอกงัวยังสดครับลำโตยาว ขวัญจับดีนอกตั้งโจโก้ อยู่เทิงรถนั่นเป็นแม่แยกลูกครับมาเมื่อวานขึ้นรถเตรียมส่งแล้วเด้อครับส่งบ่ไกลบ่ไกลครับประมาณ3 กิโลครับ <laughs> เป็นแม่แยกลูกเพิ่นมาปิดหน้าคอกครับ เดี๋ยวยังลูกแจ็คพอต100 ล้านครับราคา18,000ครับสะโพกใหญ่ๆบันท้ายงามๆครับ แม่บอกเด้อตัวนี้ครับเฮ็ดแม่บอกได้สบายครับ งัวมีสายเลือดอยู่แล้วครับตัวนี้ครับลำยาวหนังหนาครับ18,000ครับ18,000เป็นงัวแม่สาว ลูกแจ็คพอต100 ล้านแข้งขาดีหมด บ่มีหมองตี บ่มีหมองตีครับตัวนี้ครับ สีมุมมักตาลสีงามครับสีนี่สีงามออกลูกมานี่แดงแปด แดงแปดเด้อออกลูกมาครับผุนล่ำยาวๆครับล่ำยาวๆยืนเหยียดครึ่งหนึ่งเลย ยืนเหยียดเข้าหนาวเลยอ้วนดีครับงวดตัวนี้พ่วงหางใหญ่ดี กกหางใหญ่เพศดำๆเด้อเพศดำอยู่ พูนว่าแต่ว่าเพศนี่เพิ่นหันมาให้เบิ่งเลย พูนยกเทอเลอร์ครับยกเทอเลอร์เลย สูง130แล้ว บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับราคา18,000ครับ เป็นงัวแม่สาวลูกแจ็คพอต100 ล้าน พี่ งัวสนเข้าไหมครับเข้าเจ้าสนมาน้ำเข้าเจ้าครับ อยากแพงดังจักหน่อยครับแต่ว่าขั้นป่าใส่เมาก็โอเคแต่ว่าจูงก็ง่ายอยู่ดอกครับจูงง่ายอยู่ ก็จับได้บายได้อยู่ครับ แต่เพิ่นแท่งเข้าไม่บ่ทันได้เศร้า แต่ว่าจับได้บายได้อยู่ นี่ กำลังลึงเข้ากำลังลึงเข้าเป็นเสือกอยู่เด้อครับเป็นเสือกแล้วครับ18,000ครับ18,000ได้ลูกแจ็คพอต100 ล้านไป โอ้หนาครับ หัวหนาดูกใหญ่ครับ ดูกใหญ่โค้งสร้างใหญ่ อ่ะถอยไปอีหลาถอยไป พี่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  ถอยออกมาถอยออกมา ปูนนี่สิอยู่ท่านี่บ่ สนใจโทรหาบ่าวตึงครับ สุดเมื่อวานยังมาทุดโตด้วยครับออกตัวเดียวเป็น แม่แยกลูกครับออกตัวเดียวครับลงคลิปเมื่อวานหาชุดไปแล้วชุดหนึ่งครับ ยังอยู่4ชุดครับพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกแจ็คพอต100 ล้านทายให้เบิ้งใหม่ครับงามอีหลีครับตัวนี้ครับ อ้วนดีหนาดี หนาปึดเลย เล็บงามแข้งขาใหญ่ดีนมซีเต้าเหมาะสำหรับไปหาแม่บอกแม่พันธุ์ครับ แม่บอกแม่พันธุ์เด้อตัวนี้เด้อ ผุ่นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับ